เรียนรู้ธาตุและการเปลี่ยนแปลงในช่วงปัจฉิมวัยนะคะว่าในร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง นะคะค่ะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะแพทย์แผนไทยประยุกต์ปณิธิดาแซ่เฮงนะคะและก็แพทย์แผนไทยประยุกต์นันทวันประทุมสุวรรณนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ กับหัวข้อธาตุและการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ <laughs> ขอสวัสดีนะคะผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายนะคะในงานสัปดาห์การแพทย์แผนไทยนะคะครั้งที่4นะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อธาตุและการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อสู่วัยผู้สูงอายุนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือพอพูดถึงการแพทย์แผนไทยใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะมีการพูดคำว่าธาตุทีเนี้ยค่ะอยากจะถามอาจารย์ว่าคำว่าธาตุในทางการแพทย์แผนไทยอันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย ถ้าพูดถึงทางการแพทย์แผนไทยคำหนึ่งเลยที่อยู่ควบคู่กับการแพทย์แผนไทยเลยคือคำว่าธาตุใช่ไหมคะธาตุจริงๆเนี่ยถ้าตามความหมายก็คือสิ่งที่เป็นเขาเดิมมูลเดิมหมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่แต่ว่าถ้าเราแยกออกสิ่งที่เป็นเขาเดิมของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะคะ คำว่าธาตุเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ในร่างกายของเรานะคะเพราะว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยจริงๆเรามีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆตัวเราอยู่แล้วนะคะคำว่าธาตุดินเนี่ยจริงๆเราเปรียบเทียบกับดินในสิ่งแวดล้อมเลยนะคะ ดินในสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือมองเห็นได้ใช่ไหมคะจับต้องได้เนาะทีนี้เราก็เทียบเข้ามาในร่างกายเราเอ๊ะอะไรบ้างที่เรามองเห็นได้ใน ที่เป็นส่วนประกอบของร่างกาย ทุกท่านมองเห็นจากภายนอกเห็นอะไรบ้างคะ เห็นผมใช่ไหมคะ
อ่า
เห็นผิวหนังนะคะ เห็นฟันนะคะเห็นเล็บสิ่งเหล่านี้คือแผนไทยจัดว่าอยู่ในหมวดของธาตุดินเพราะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้จับต้องได้นะคะนิยามของคำว่าธาตุดินคือสิ่งที่เป็นโครงสร้างของร่างกายทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกระดูกฟันนะคะรวมถึงอวัยวะภายในด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับนะคะปอดหัวใจนะคะกระเพาะอาหารสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรามองเห็นแล้วก็จับต้องได้ค่ะเราก็เลยจัดอยู่ในหมวดธาตุดินนะคะถามว่าในร่างกาย นอกจากธาตุดินเนี่ยเขาอยู่ลำพังไหมอย่างที่บอกว่าธาตุดินเป็นที่อยู่ของ อาศัยของธาตุอื่นๆด้วยอีก3ธาตุก็คือตัวธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยคือของเหลวใช่ไหมคะเราเห็นในธรรมชาติน้ำเป็นของเหลวใช่ไหมในร่างกายเราเราก็มองมาว่าอะไรบ้างที่เป็นลักษณะของของเหลวมีเลือดใช่ไหมคะมีน้ำมูกน้ำลายสิ่งเหล่านี้เราจัดว่าเป็นธาตุน้ำนะคะน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวดินมีความชุ่มชื้นนะช่วงไหนที่น้ำน้อยดินจะแห้งใช่ไหมคะในร่างกายเราก็เช่นกันถ้าร่างกายเราขาดน้ำผิวหนังเราก็จะแห้งลงริมฝีปากแตกนะใช่ไหมคะอันนี้คือลักษณะของธาตุดินที่น้ำน้อยลงนะคะนอกจากนี้ก็จะมีอีก2ธาตุนะคะก็คือตัวธาตุไฟนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ธาตุลมนะคะ
และ
อันนี้คือสิ่งที่แพทย์แผนไทยจัดไว้คือทั้งหมด4ธาตุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะว่าตัวธาตุไฟธาตุลมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ก็เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำซึ่งเป็นธาตุที่จับต้องได้ที่เรามองเห็นได้ชัดนะคะในขณะที่ธาตุลมกับธาตุไฟพูดแล้วก็ยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่าถ้าเกิดทางการแพทย์แผนไทยธาตุลมอันนี้หมายถึงยังไงบ้างคะอาจารย์
พี่ขอ ก็ถ้าเป็นธาตุลมกับธาตุไฟนะคะอันนี้เป็นธาตุที่เรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ใช่ไหมคะแต่เรารู้ว่ามีได้ยังไงถ้ามองธาตุลม ในสิ่งแวดล้อมเรามองไปตอนนี้เราเห็นใบไม้ไหวได้ใช่ไหมคะอันนี้คือลักษณะของธาตุลมเราก็มองกลับมาในร่างกายเราเอ๊ะมีอวัยวะหรือการทำงานอะไรบ้างที่มีลักษณะของการเคลื่อนไหว เคยได้ยินเสียงท้องเราร้องไหมคะ เวลาช่วงนี้เที่ยงพอดีอาจจะหิวข้าวแล้วก็ได้ยินเสียงท้องร้องอันนี้ก็บ่งบอกว่าร่างกายเรามีตัวธาตุลมนะคะก็คือลมที่อยู่ในท้องรวมถึงลมที่เราสังเกตได้ก็คือลมหายใจเข้าออกนะคะอันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามีรวมถึงลมที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของเลือดนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการไหลเวียนนะคะอันนี้ก็จัดว่าเป็นธาตุลมนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นธาตุไฟล่ะคะอาจารย์
ธาตุไฟไฟก็หมายถึงความร้อนใช่ไหมคะในร่างกายเรามีความร้อนนะคะสังเกตไหมคะว่าตัวเราอุ่นๆนะคะคำว่าอุ่นเนี่ยคือบ่งบอกว่าเรามีธาตุไฟที่ปกติอยู่ถ้าเมื่อไหร่ที่ธาตุไฟเยอะเป็นยังไงคะ
อืมค่ะ ก็น่าจะเหมือนเป็นไข้อะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
ตัวเราก็จะค่อนข้างร้อนอันนี้ก็บ่งบอกว่าเรายังมีธาตุไฟอยู่เรายังมีไฟอยู่นะคะถามว่าไฟมีเท่านี้ไหมจริงๆยังมีอีกนะคะ
ค่ะ
การที่เราทานอาหารเข้าไปแล้วเกิดการย่อยในแผนไทยเนี่ยมองว่าเป็นการทำงานของธาตุไฟนะคะเมื่อไหร่ที่ไฟเรายังปกติเราทานอะไรเข้าไปก็จะย่อยได้หมดแต่เมื่อไหร่ที่ไฟเราหย่อนหรือไฟเราน้อยลงทานอะไรเข้าไปก็อาจจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะซึ่ง
แน่นท้อง ค่ะ
อันนี้บ่งบอกว่าไฟย่อยอาหารอาจจะเกิดการหย่อนขึ้นนะคะ
อืม ค่ะแล้วปกติแล้วธาตุทั้งสี่เราอะค่ะจะมีการทำงานร่วมกันยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยค่ะธาตุทั้งสี่เนี่ยเขาอยู่ร่วมกันมีการทำงานร่วมกันนะคะอย่างที่บอกว่าตัวธาตุดินนะคะเป็นโครงสร้างเป็นบ้านนะคะ ให้ธาตุทั้งสามอาศัยอยู่นะคะทีนี้เวลาเขาอยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งทำงานย่อมมีผลกับธาตุที่เหลือเสมอนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ตัวธาตุ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของธาตุ
ค่ะ
ทั้ง4ที่ทำงานร่วมกันยกตัวอย่างเรื่องของการทำงานของระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายถ้าเทียบให้เห็นชัดๆตัวหลอดเลือดคือตัวธาตุดินนะคะหลอดเลือดคือสิ่งที่เรามองเห็นได้ใช่ไหมคะเราจับต้องได้เนาะ ทีนี้ตัวเลือดก็คือตัวธาตุน้ำคือของเหลวนะคะแต่การที่เลือดจะไหลได้เนี่ยต้องอาศัยตัวธาตุลมอย่างที่บอกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ลมทำให้เกิดการเคลื่อนที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเลือดจะไหลเวียนได้ก็ต่อเมื่อมีการทำงานของธาตุลมนะคะแล้วที่เลือดเรายังอุ่นยังร้อนอยู่ก็เกิดจากการทำงานของธาตุไฟใช่ไหมคะทีนี้จะเห็นแล้วว่าเราขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้เราขาดหลอดเลือดไม่ได้เพราะเลือดก็จะไม่มีที่อยู่ใช่ไหมคะแต่เลือดจะไหลไม่ได้ถ้าไม่มีธาตุลมเป็นตัวขับเคลื่อนตัวไหลเวียนนะคะเมื่อใดที่ธาตุใดธาตุหนึ่งเกิดความผิดปกติขึ้นย่อมส่งผลกระทบต่อธาตุที่เหลือเสมอนะคะอันนี้คือหลักการเวลาเราปรับธาตุอะค่ะเราจะไม่ได้ปรับแค่ธาตุใดธาตุหนึ่งนะคะเราจะต้องปรับไปที่ทั้งสี่ธาตุให้เกิดความสมดุลอยู่เสมอนะคะ
ได้ค่ะก็เหมือนกับว่าธาตุดินเหมือนเป็นบ้านใช่ไหมคะเป็นโครงสร้างให้ธาตุอื่นๆอยู่อาศัยนะคะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า พูดถึงในแง่ของธาตุทั้งสี่ของเราถ้าแบ่งเป็นเรื่องธาตุหนักกับธาตุเบาอันนี้หมายความว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อจริงๆธาตุ อาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าคนนี้ธาตุหนักคนนี้ธาตุเบาถ้าในความหมายทั่วๆไปที่เข้าใจกันคนธาตุหนักเนี่ยก็คืออาจจะถ่ายยากถ่ายลำบากหลายวันถ่ายทีใช่ไหมคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำที่ทางการแพทย์แผนไทยนำมาใช้อยู่เหมือนกันเราจะใช้เป็นการจัดกลุ่มธาตุค่ะอย่างที่บอกว่าร่างกายเราประกอบด้วยสี่ธาตุแต่เราจะจัดกลุ่มให้เขาเป็นธาตุหนักธาตุเบาธาตุหนักเนี่ยในความหมายก็คือธาตุที่ถูกกระทบหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างช้ามีเหมือนกันค่ะจะสังเกตว่ากว่าเราจะรู้ว่าร่างกายเราป่วยถ้าเรารอประเมินจากธาตุดินกว่าจะเห็นดินโครงสร้างกระดูกฟันเราผิดปกตินี่คือเกิดความผิดปกติเยอะแล้วเราถึงจะเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าธาตุหนักจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะส่วนธาตุเบาคือธาตุลมกับธาตุไฟนะคะไฟเราจะเห็นได้ง่ายขึ้นอย่างช่วงไหนที่เรามีไข้มีตัวร้อนเราจะสังเกตเห็นเลยว่าช่วงนี้ตัวเราร้อนบ่งบอกว่าธาตุไฟในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหรือถูกกระทบแล้วนะคะ
ค่ะ
หรือตัวธาตุลมเอง ถ้าช่วงไหนที่เรามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเราก็สังเกตเห็นได้เลยใช่ไหมว่าโอ้ช่วงนี้ลมในท้องเยอะลมในเส้นเยอะใช่ไหมคะแต่ตัวธาตุน้ำธาตุดินเนี่ยถ้าไม่ได้ผิดปกติออกมาถึงภายนอกเราบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้อาจจะต้องคอยสังเกตนะคะ
โอเคค่ะ แล้วอย่างนี้ปกติแล้วการทำงานของธาตุที่บอกว่าเราจะทำงานร่วมกันใช่ไหมคะอยู่ในเป็นโครงสร้างอยู่ในร่างกายของมนุษย์ใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้อะไรบ้างอะคะอาจารย์ที่ทำให้ ธาตุทั้งสี่มีการทำงานที่ผิดปกติไป
จริงๆปัจจัยที่ทำให้เกิดธาตุเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดความผิดปกติเนี่ยมีแบ่งเป็นปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยภายในเองก็คือตัวของธาตุเนี่ยค่ะที่อาจจะมีความผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดนะคะซึ่งบางทีก็อาจจะสังเกตได้จากลักษณะโครงสร้างของร่างกายนะคะหรือแม้กระทั่งตัวอายุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงวัยก็เป็นสาเหตุเหมือนกันที่ทำให้ธาตุมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็ปัจจัยภายนอกที่เราเห็นตอนนี้อุณหภูมิเป็นไงคะข้างนอก
ร้อนมากๆค่ะ
ค่อนข้างร้อนมากนะคะ ถามว่าอุณหภูมิข้างนอกที่ร้อนแบบนี้มีผลกับธาตุในร่างกายไหมคะ
มี
ร่างกายเราเป็นยังไงบ้างคะ ร้อนตามอุณหภูมิข้างนอกไหม ร้อนเนาะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกข้างนอกก็ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนในร่างกายเราเหมือนกันทีนี้ถ้าความร้อนข้างนอกเยอะก็ส่งผลต่อความร้อนในร่างกายได้เหมือนกันนะคะพอความร้อนในร่างกายที่เยอะเนี่ยค่ะ จะไปส่งผลต่อธาตุอื่นอย่างที่บอกความร้อนเยอะจะส่งผลทำให้ตัวน้ำถูกขับออกมาก็คือพวกเหงื่อพวกของเสียเหล่านี้นะคะถ้าถูกขับออกมามากเกินไปเป็นไงคะร่างกายสูญเสียน้ำ เกิดการอ่อนเพลียซึ่งนั่นหมายความว่าถูกกระทบไปที่ธาตุลมด้วยนะคะทำให้เราเกิดอาการวิงเวียนอ่อนเพลียนะคะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นว่าจริงๆการเปลี่ยนแปลงของธาตุเนี่ยมีทั้งมิติที่เกิดจากข้างในก็คือตัวธาตุเองรวมถึงธาตุที่อยู่ภายนอกที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิฤดูกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของธาตุในร่างกายทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่างเมื่อสักครู่นี้ของ section ที่แล้วที่อาจารย์บรรยายไปใช่ไหมคะที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมบางอย่างก็มีผลกระทบต่อธาตุเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นการ ที่บอกว่าทำงานหนักเกินไปก็ทำให้เจ็บป่วยได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะอย่างที่บอกว่าธาตุเนี่ยค่ะจริงๆเขาค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเหมือนกันโดยเฉพาะตัวธาตุลมกับธาตุไฟ ในช่วงที่เราทำงานนะคะ การที่เราเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้เนี่ยจริงๆ เราใช้การทำงานของธาตุลมนะคะทีนี้ถ้าเราใช้มากเกินไปตัวลมเนี่ยค่ะจะถูกกระตุ้นให้ทำงานได้ค่อนข้างเยอะนะคะเราจะเกิดอาการปวดขึ้นได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหอย่างนี้ต้องนั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมถึงจะดี
ค่ะ
จริงๆโดยธรรมชาติของลมเขาต้องการการเคลื่อนไหวนะคะทุกอย่างต้องมีความพอเหมาะนะคะต้องไม่มากไปต้องไม่น้อยไปแม้กระทั่งการที่เรานั่งอยู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีระยะเวลาที่ ประมาณหนึ่งนะคะเราต้องขยับเขยื้อนเพื่อไม่ให้ลมเขาคั่งอยู่นะคะในกล้ามเนื้อในเส้นเอ็น ไม่แน่ใจว่าในวัยนี้เริ่มมีอาการปวดตามข้อตามเส้นหรือยังคะ อาจจะเริ่มมีนะคะเพราะจริงๆแล้วโดยธรรมชาติลมเขาต้องเคลื่อนที่พอเรานั่งนิ่งๆนานๆเนี่ยลมเขาไม่ได้กระจายค่ะมันก็เลยเกิดอาการคั่งอยู่ตามเส้นลมจะอยู่ในเส้นเส้นในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะตรงกับกลุ่มพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะพอเราไม่ขยับลมอยู่ตรงนั้นเยอะนะคะเราจะคลำได้ว่าเป็นก้อนแข็งตึงแล้วเกิดอาการปวดได้นอกจากนี้ลมก็ยังไปค้างอยู่ตามข้อต่อต่างๆบางคนก็จะปวดข้อนั่งนานๆขยับเข่าไม่ออกเคยเป็นไหมคะนะถ้าเริ่มเข้าสู่วัยของธาตุลมคือวัยปัจฉิมวัยผู้สูงอายุจะเริ่มมีอาการเหล่านี้รวมถึงตัวกล้ามเนื้อที่เริ่มแข็งตึงเพราะตัวธาตุน้ำหย่อนลงวัยผู้สูงอายุจะตัวธาตุน้ำหย่อนนะคะก็จะดินก็จะแห้งจะค่อนข้างยึดติดนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าอยู่ในท่าเดิมนานๆเนาะเราจะให้ลมจะได้เคลื่อนที่ดินจะได้ไม่ยึดนะคะ
มีกันแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็รวมถึงพฤติกรรมอื่นๆด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อย่างเช่นการนอนดึกการนอนน้อยหรือว่าพวกความเครียดอะไรอย่างนี้มีผลไหมคะอาจารย์
อ๋อจริงๆถ้าพูดถึงพฤติกรรมเรื่องของการพักผ่อนจริงๆกระทบทุกธาตุนะคะแต่ว่าเด่นที่สุดจะกระทบตัวธาตุไฟนะคะเพราะว่าตัวธาตุไฟเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องของความร้อนแล้วมีอยู่ไฟชนิดหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิด ความแก่แผนไทยเรียกว่าไฟแก่ค่ำค่าถ้าเมื่อไหร่เรามีพฤติกรรมกระตุ้นไฟอย่างเช่นพักผ่อนน้อยมีความเครียดค่อนข้างเยอะจะยิ่งกระตุ้นไฟตัวนี้นะคะแล้วทำให้สุขภาพเราเกิดความเสื่อมโทรมนะถ้าใครไม่อยากเสื่อมโทรมเร็วนะคะวิธีแก้เบื้องต้นนะคะที่เหมาะที่สุดเลยที่เราทำได้ด้วยตัวของเราเริ่มที่เรื่องการพักผ่อนนะคะเรื่องของการปรับสมดุลเรื่องของอารมณ์ความเครียดเพราะว่าไฟตัวนี้ค่ะไฟทำให้แก่เนี่ยจริงๆมีกับเรามาตั้งแต่กำเนิดเพราะทุกคนมีไฟนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะอยู่ที่ว่าใครควบคุมปัจจัยที่จะกระตุ้นไฟตัวนี้ได้ดีกว่ากันนะคะความแก่ก็จะแตกต่างกันได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเลยใช่ไหมคะในเรื่องของพฤติกรรมการกินอาหารนะคะการนอนหลับการนั่งทำงานการใช้ชีวิตนะคะรวมถึงแบบการกลั้นอุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้นะคะทุกอย่างก็มีการส่งผลที่ทำให้ธาตุในร่างกายของเราเปลี่ยนไปได้หมดเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะพูดถึงเรื่องของ อารมณ์ใช่ไหมคะเห็นบอกว่ามีนอนน้อยมีความเครียดแล้วตัวอารมณ์เองอะค่ะอาจารย์ก็คือเหมือนยิ่งส่งผลให้ธาตุมีการเปลี่ยนแปลงด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกคืออารมณ์เนี่ยถ้าเป็นความเครียดจะกระตุ้นธาตุไฟนะคะไฟที่บอกก็คือไฟที่ทำให้แก่ไฟที่เกิดทำให้จิตใจร้อนรุ่มนะคะพอไฟที่กำเริบเยอะๆจะไปส่งผลต่อธาตุลมทำให้ลมเนี่ยกระพือพัดแรงขึ้นบางคนถึงมีอาการปวดศีรษะตามมาหลังจากที่มีความเครียดอย่างที่บอกว่าเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงของธาตุใดธาตุหนึ่งเนี่ยจะส่งผลไปส่งผลต่อธาตุอื่นด้วยเสมอนะคะโดยเฉพาะธาตุไฟกับธาตุลมเขาเป็นคู่ธาตุกันเมื่อไหร่ที่ ธาตุไฟถูกกระตุ้นธาตุลมจะถูกกระทบให้เพิ่มขึ้นตามมานะคะสังเกตเลยว่าถ้าเรามีความเครียดทำไมเราถึงปวดศีรษะนะคะเพราะตัวไฟที่ขึ้นไปกระทบลมโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของความดันนะคะอันนี้เราต้องยิ่งต้องระวังเรื่องปัจจัยที่จะกระตุ้นความร้อนความเครียดการพักผ่อนหรืออาหารที่เผ็ดร้อนมากๆนะคะจะกระตุ้นไฟแล้วทำให้ลมเนี่ยพัดแรงจนเกินไปนะคะอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ
ค่ะอย่างที่บอกเลยใช่ไหมที่บอกว่าอย่าเครียดเยอะนะคะเดี๋ยวแก่เร็วอะไรนะคะว่าตัวอารมณ์เองนี่ก็มีผลกระทบต่อธาตุที่เป็นธาตุเบาซึ่งทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่เกี่ยวข้องอย่างแย้มๆว่าเกี่ยวกับหัวข้อของเราเลยนะคะก็คือเรื่องของอายุค่ะ
จริงๆก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพอเข้าสู่วัยผู้สูงวัยคือปัจฉิมวัยแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดขึ้นได้ยังไงบางคนเอ๊ะดูแลสุขภาพอย่างดีเลยทำไมยังมีอาการนะคะบางอย่างธาตุเนี่ยก็เกิดขึ้น ตามวัยของเรานะคะอย่างที่อาจารย์ทัพเทพได้กล่าวไปแล้วว่าเรื่องของปัจฉิมวัยจะเป็นวัยผู้สูงอายุมีลมเด่นลมจะเป็นใหญ่กว่าธาตุอื่นๆหมายความว่าเราจะมีโอกาสทุกคนนะคะที่เริ่มเข้าสู่วัยนี้แต่ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะคะอย่างที่บอกว่าปัจฉิมวัยเนี่ยเราเริ่มนับตั้งแต่อายุ30ปีขึ้นไปถ้าเทียบคน30กับคนวัย60อาการอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่าพอวัย30เริ่มเข้าแล้วเริ่มมีความเสื่อมบางอย่างแต่ยังไม่เยอะนะคะบางทีก็อาจจะสังเกตได้หรือยังสังเกตไม่ได้ขึ้นกับพฤติกรรมปัจจัยอื่นๆที่กล่าวมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องของการพักผ่อนอารมณ์ความเครียดนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่จะมีผลทำให้อาการเปลี่ยนแปลงของธาตุเมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยแตกต่างกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือพอเริ่มเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอาการจะคล้ายๆกันคือเป็นอาการทางลมนะคะไม่ว่าจะเป็นลมในเส้นอันนี้ที่คลินิกเจอเยอะมากนะคะพอวัยนี้อาการปวด
อืมค่ะ ปวดเมื่อยค่ะ
มาเยอะมากนะคะปวด ศีรษะปวดบ่าปวดคอปวดเข่าแผนไทยมองว่าอาการปวดเป็นอาการทางลมนะคะซึ่งเราก็มีวิธีการดูแลนะคะวันนี้หมอมาเล่าให้ฟังเอ๊ะมีแต่ปัญหาเลยแล้วเราจะทำยังไงเราเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะมันถึงวัยแล้วจริงๆที่มาเล่าเพื่ออยากให้เข้าใจว่ามุมมองแผนไทยกับเรื่องอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้สูงวัยเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วเรามีวิธีการดูแลยังไงด้วยหลักคิดยังไงนะคะอย่างที่บอกว่าเกิดจากลมเรามีวิธีกระจายลม ยังไงบ้างถ้าเป็นการปวดตามเส้นนะคะก็ต้องทำให้ลมเคลื่อนที่ได้อาจจะใช้การนวดใช่ไหมคะทำให้ทางเดินของลมโล่งขึ้นลมก็เดินได้ดีหรือถ้าใครนวดไม่ได้เราก็ใช้ยานะคะที่มีฤทธิ์ร้อนช่วยกระจายลมในเส้นได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้ก็จะมีลมในระบบอื่นอย่างเช่นระบบทางเดินอาหารนะคะหลายท่านบอกว่าอยู่ๆก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อกินน้อยก็อืดนะคะกินเยอะก็อืดเคี้ยวละเอียดก็อืดอย่างที่บอกว่าลมเป็นลักษณะเด่นของคนวัยนี้เพราะฉะนั้นเราอาจจะเจออาการนี้ได้ค่อนข้างบ่อยกว่าวัยอื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะมีวิธีการดูแลยังไงจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการนะคะเราสามารถใช้อาหารเป็นยาได้นะคะหรือใช้การปรับพฤติกรรมนะคะเพื่อไม่ให้ลมเนี่ยเกิดการคั่งค้างจนเราเกิดเป็นโรคหรือความไม่สุขสบายได้นะคะไม่อยากให้ทุกท่านต้องทานยาเป็นอาหารนะคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยทานอาหารเป็นยา
ค่ะ อาหารเป็นยาค่ะ
ซึ่งวันนี้บูธเราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ ก็หลายบูธเหมือนกันนะคะก็เชิญชวนนะคะทุกท่านเยี่ยมชมบูธนะคะ
ได้ค่ะก็จากที่เกริ่นมาตอนแรกที่เป็นธาตุทั้ง4ใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวจะมาขยายให้ฟังนะคะว่าแล้วธาตุทั้ง4อะค่ะพอร่างกายของเราเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วเนี่ยแต่ละธาตุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงที่แสดงออกมาบ้างนะคะอย่างอันแรกเลยก็คือธาตุดินค่ะอาจารย์ถ้าเป็นในเรื่องของโครงสร้างเป็นของผู้สูงอายุจะมีอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นได้ชัดบ้างคะ
อันนี้ทุกท่านก็น่าจะสังเกตจากร่างกายของตัวเองได้อยู่แล้วเนาะสิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะก็เรื่องสีผมใช่ไหมคะหลายท่านก็บอกโอ้ผมเปลี่ยนแปลงชัดเลยในวัยผู้สูงอายุแต่อย่างที่บอกว่าพอแผนไทยเนี่ยเริ่มที่อายุ30ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอายุ30จะเริ่มมีผมขาวแต่บางคนมีได้นะคะเพราะว่าด้วยปัจจัยบางอย่างมีความเครียดกระตุ้นไฟทำให้ไฟแก่ชราเนี่ยมาเร็วกว่ากำหนดนะคะก็อาจจะสังเกตได้ง่ายแต่ถ้าเข้าสู่วัยปัจฉิมวัยในช่วงหลังๆก็คือตั้งแต่อายุ
ค่ะ
50-60 นะคะเราก็จะเห็นว่าสีผมเขาก็ค่อนข้างขาวค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ผิวหนัง
ผิวก็เริ่มจะเหี่ยวย่นบ้างนะคะ
ก็อาจจะ มีริ้วรอยนะคะค่อนข้างชัดขึ้นนะคะฟันก็อาจจะหลุดร่วงไปตามวัยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ว่าธาตุดินเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงในเรื่องของผิวหนังเหี่ยวย่นนะคะก็คือดินเองเนี่ยก็อาจจะเสียความเป็นธาตุน้ำมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าตัวธาตุดินจะชุ่มชื้นได้ก็ต้องอาศัยธาตุน้ำ
ค่ะ
พอเข้าสู่วัยปัจฉิมวัยวัยผู้สูงวัยเนี่ยอย่างที่บอกลมเขาเด่นละเขาพัดน้ำให้แห้งหมดละเพราะฉะนั้นตัวน้ำเนี่ยจะน้อยลงผิวอาจจะมีรอยย่นได้มากขึ้นไขมันใต้ผิวหนังก็ลดลงความเต่งตึงก็ลดลงอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอได้นะคะจากการที่เรามีธาตุน้ำลดลงในช่วงปัจฉิมวัยนะคะ
อืม ลดลงค่ะ ค่ะเมื่อกี้เป็นธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะซึ่งเป็นธาตุที่เรามองเห็นได้นะคะและถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของธาตุไฟกับธาตุลมล่ะคะเราจะสังเกตได้จากอะไรบ้าง
อย่างที่บอกตัวธาตุลมนะคะก็คือเป็นอาการนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยได้ง่ายขึ้นตื่นเช้ามานะคะจะลุกจากที่นอนก็มีอาการวิงเวียนหน้ามืดได้ง่ายนะคะอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าตัวธาตุลมนะคะในวัยผู้สูงวัยเนี่ยทำงานค่อนข้างเด่นนะคะส่วนตัวธาตุไฟก็อาจจะมีเรื่องของอาการนอนไม่หลับอาหารไม่ย่อยเพราะอย่างที่บอกตัวธาตุไฟเขาทำงานได้น้อยลงนะคะตามวัยเพราะฉะนั้นต้องเลือกอาหารให้เหมาะนะคะถึงไฟเราน้อยแต่เรายังมีนะคะเราแค่เลือก
ค่ะ
อาหารให้เหมาะกับไฟที่น้อยลงของเราอาจจะเลือกอาหารที่อ่อนย่อยง่ายนะคะเพื่อไม่ให้ไฟเราเนี่ย ถูกกระทบมากเกินไปนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะลดอาการหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ได้ ค่ะก็อย่างทั้งหมดที่กล่าวไปนะคะทั้งธาตุทั้ง4ที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้อาจารย์โบก็พูดเกริ่นนำแล้วนะคะว่าแล้วเราจะมีการดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างนะคะก็คือเดี๋ยวทุกท่านจะกังวลไปว่าอายุมากขึ้นธาตุมีการเปลี่ยนแปลงแต่ละอาการที่เปลี่ยนแปลงไปดูน่ากังวลนะคะก็คือทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยอันนี้มีการดูแลตัวเองหรือว่าแนะนำให้กับคนที่สูงวัยในการดูแลตัวเองก็คือตามหลักของธรรมานามัยอะไรอย่างนี้นะคะที่เราสามารถดูได้ตามบูธนะคะรวมถึง ในงานสัปดาห์การแพทย์แผนไทยอีก4วันที่เหลือนะคะก็คือจะมีการบรรยายในเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองโดยการทำหัตถการหรือว่าการรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะคะรวมถึงการดูแลเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะคะอันนี้ก็สามารถติดตามได้ตลอด4วันนี้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็ก่อนที่จะถึงช่วงถามตอบคำถามกันนะคะก็จะฝากประโยคนะคะของศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตุสิงห์นะคะเป็นประโยคเดิมกับที่อาจารย์เรียบนะคะที่ได้นำเสนอไปเมื่อ session ที่แล้วนะคะเรื่องของเราทุกคนควรสนใจเรื่องความแก่นะคะเพราะว่าทุกคนกำลังแก่อย่าเข้าใจผิดว่าเราอายุยังน้อยยังไม่แก่แท้จริงแล้วความแก่เริ่มตั้งแต่เกิดนะคะก็เหมือนที่อาจารย์โบบรรยายไปด้วยว่าเราจะมีไฟตัวหนึ่งนะคะที่เป็นไฟทำให้เราแก่ชราคร่ำครึอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งไฟตัวเนี้ยทำงานตั้งแต่เราเกิดเลยนะคะแต่ว่าอาจจะค่อยๆแสดงออกทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในช่วงวัยปัจฉิมวัยหรือว่าวัยสูงอายุนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะเราสองคนก็ขอจบการพูดคุยกันเท่านี้นะคะเดี๋ยวขอเชิญ ผู้ชมถามได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวใครมีคำถามนะคะสามารถยกมือถามคำถามได้เลยนะคะหรือในช่องทางช่องแชทต่างๆของเรานะคะพิมพ์คำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คำถามแรกนะคะที่ส่งเข้ามานะคะ อายุ 60 ปีนะคะมีอาการชาปลายเท้าค่ะตอนกลางคืนจนต้องตื่นนอนค่ะมีวิธีการบรรเทาอาการอย่างไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงอาการชาใช่ไหมคะจริงๆแล้วทางแผนไทยเนี่ยมองเรื่องของอาการชาคือตัวลมเดินได้ไม่สะดวกนะคะซึ่งอันนี้มีได้หลายสาเหตุเลยบางทีอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวซึ่งไม่แน่ใจว่า ผู้ที่ถามมามีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่าอย่างเช่นเบาหวานก็อาจจะทำให้เกิดอาการชาได้แต่ว่าถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะวิธีการบรรเทาเบื้องต้นนะคะอาการเหน็บชาเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากการที่เลือดลมไหลเวียนไม่ดีนะคะก็อาจจะทำให้เกิด อย่างเช่นเจอความเย็นอยู่ในที่อากาศเย็นๆนะคะหรือกล้ามเนื้อค่อนข้างตึงนะคะก็ทำให้เกิดอาการเหน็บชาได้วิธีการก็คือต้องทำให้ตัวทางเดินของลมเนี่ยคลายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการประคบร้อนนะคะแต่ถ้าเวลานอนอาจจะใส่ถุงเท้านะคะให้ความอบอุ่นนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลมได้ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งการนวดการประคบพวกนี้ช่วยได้ทั้งหมดค่ะแต่ว่าต้องระวังว่าไม่มีโรคประจำตัวบางอย่างอย่างเช่นพวกเบาหวานอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะเบื้องต้นกลับไปสำรวจก่อนนะคะว่าเกิดจากโรคประจำตัวหรือว่าโรคอื่นๆหรือเปล่านะคะถ้าหากไม่ใช่ถ้าเป็นการกล้ามเนื้อนะคะถ้าเกิดจากกล้ามเนื้อการนวดประคบจะช่วยบรรเทาเบื้องต้นได้นะคะหรือว่าท่าบริหารนะคะ ค่ะหากมีคำถามยังส่งกันมาได้เรื่อยๆนะคะณตอนนี้ หรือหน้าเวทีนะคะสามารถยกมือขึ้นถามคำถามได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าธาตุนะคะ ดูฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆแต่ก็มีอะไรที่ซับซ้อนเพราะว่า หรือจะเรียกว่าไม่ซับซ้อนก็ได้เพราะว่าเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะทำหนึ่งสิ่งซึ่งอาจจะส่งผลต่อหลายสิ่งนั่นเองนะคะ ค่ะถ้าหากไม่มีคำถามแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้ธาตุและการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกๆท่านได้เตรียมตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้ให้รู้จักไปแล้วว่าปัจฉิมวัยของเราเมื่อก้าวเข้าสู่สูงอายุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะหากใครนะคะสนใจ การดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะอย่าลืมไปเยี่ยมชมบูธด้านหลังของเรานะคะ จะมีบูธธรรมนามัยโดยเฉพาะเลยนะคะก็ดูแลด้านต่างๆนะคะหรือว่าอื่นๆนะคะก็สามารถไปรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ณบูธของเราเลยนะคะถัดไปนะคะจะเป็นกิจกรรมโครงงานประกวดโครงงานนะคะซึ่งนำศาสตร์การแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเข้ามาทดลองค้นคว้าพัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้นำมาใช้ได้นะคะก็เดี๋ยวจะขอเชิญน้องๆนะคะนักเรียนทุกท่านนะคะอาจารย์คุณครูที่เข้ามาแข่งขันนะคะได้มานั่งที่หน้าเวทีของเรานะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการประกวดโครงงานต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่พบกัน